เนี่ย รอยเจาะด้านหลังช่วยได้เยอะ อ่ะเราก็ไป search ถ้าใครไม่มีนะคุณก็ใช้ search เปรียบเทียบ เส้นรอบวงใน Google เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย ช่วยได้ครับ อ่าด้านนี้ต่ำด้านนี้สูง โอเคเส้นรอบวงใช่ไหมเพื่อนๆ เนี่ยสำคัญคือการเปรียบเทียบเส้นรอบวง ถ้าออกจากช่องตัวตัดเดียวกัน เส้นรอบวงมันจะเท่ากัน โอเคนะ เมื่อเส้นรอบวง เนี่ยสังเกตที่แป้นหูจะเข้าใจง่ายกว่าตรงอื่น ใช่ โอเค นี่ไง นะครับเข้าใจได้ว่าเป็นเหรียญแท้
อืม
สภาพ เนี่ยถูกใช้มา เยอะพอสมควร นะครับนี่ไง เห็นป่ะ อะไรที่เราใช้วิเคราะห์เหรียญที่ใช้ดูยากๆตำหนิคุณไม่ต้องไปดูเพราะมองไม่เห็น แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคือเหรียญมีความเป็นแอ่งกระทะ นะฮะสอง ขอบเรียบร้อย สามเส้นรอบวงเดียวกันโอเค นะต้องใช่ครับพี่ไก่นี่ไงเห็นป่ะ
เหรียญนี้แท้ครับคิดไว้แล้วว่าแท้กระไหลทองเปิดราคาไหมครับ
ไม่ได้ขายครับ
โอ้โห
นะปีหนึ่งแปดกระไหลทองก็จะเหมือนสงครามเกาหลีปูหลิวกระไหลทองอะนะ
หายาก
ก็จะหายากและมีน้อย พระหลวงพ่อเงินที่เป็นกระไหล จะมีน้อย ความสุขของผมก็คือ ยังมีพระไว้ได้ดูไว้ได้ครอบครอง
อืม
อะไรที่ผมแบ่งให้ได้ผมแบ่งให้เพื่อนๆในราคาที่ สมควรเหมาะสมจับต้องได้แน่นอน
แท้ดูง่ายทั้งคู่อ่า
อ่ะส่วนเหรียญนี้
เก็บมา
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
กราบสวัสดีแฟนเพจที่รักและเคารพทุกทุกท่านครับ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายกันนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในพื้นที่ของคนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันสิ่งนั้นก็คือพระเครื่องครับผม นะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วก็สวัสดีครับอ่ะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะครับ สวัสดีครับพี่ออรันกว้างนะสวัสดีครับพี่สาครรุ่งโรจน์นะสวัสดีครับพี่ทนายพงศ์ โอ้โหนี่ มีงานยากๆมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วรัตน์บอกสวัสดีครับพี่เมฆอินโดจีน
อะไรลูก ฮะ
พี่มนตรีสวัสดีครับอาครับ
อ๋อมานี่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 
สวัสดีครับพี่บีครับ
โอเค
สวัสดีครับพี่วีรัตน์โพงาม
สวัสดีครับท่านประธานแชร์
สวัสดีพี่
นี่ มาแล้ว
บัตรอะไรพี่คอนเสิร์ตเหรอ
คอนเสิร์ตส้มทิพย์สาม
อืม ใบละเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
นี่ นะครับคอนเสิร์ตส้มทิพย์ เนี่ย festival ครั้งที่สาม แล้วก็พบกันเช่นเคยกับ เอส เค Zone เอส เค Zone ก็คือสันขวานโซน นะครับทุก นะกิจกรรมคอนเสิร์ต นะครับใน จังหวัดราชบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง นะก็จะมีโซนพิเศษที่ชื่อว่า เอส เค Zone คือสันขวานโซน ถ้าใครชอบบรรยากาศการฟังดนตรี นะแบบ festival นะครับ ก็ จะเป็นพื้นที่ของ อ่า คนสนิท นะครับที่มามีพื้นที่พิเศษในการนั่งฟังดนตรีด้วยกันนะครับ นะอันนี้ก็อีกหนึ่งกิจกรรมแล้วก็ในเดือนนี้ก็จะมีกิจกรรมนะฟุตบอลดารา
วันดารา
ใช่น่าน่าจะใหญ่ที่สุด
รอบก่อน รอบก่อนพี่โอ๊ตมีดารามากี่คน
ผมยังไม่ได้จำมาแต่ว่า
แล้วรอบนี้
ก็น่าจะประมาณสักร้อยคน
ดังๆแบบใครมีใครบ้างที่คิดว่าผมรู้จัก
เอ้าเข้มหัสวี
อ่าทางนั้นเลย
โจอี้กาน่า
โอ้โหนั่น
พี่บีสวิตนี่ไปนั่งทับที่แบงค์มันเดี๋ยวก็ นะรอบรอบที่แล้วแบงค์ไม่ได้มาเตะด้วย
อืม
รอบนี้น่าจะไม่พลาด นะครับโจอี้กาน่า นะครับอ่าอ่าพี่กุ้งสุทธิราช นี่นะครับ
กาวกาวตาช้างโดนติดเต็มตู้
คุณแจ็คธนพลอย่างนี้นะโอ้เยอะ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  นะครับ นี่ ก็ วันที่ยี่สิบหกมกราคม ที่จะถึงนี้ก็พบกับกิจกรรมนะฟุตบอลดาราครั้งที่สอง นะครับ เอส เค Super Cup นะทุกอย่างในแบรนด์ของ เอส เค ก็คือสันขวานครับผม สวัสดีครับพี่วราพลสวัสดีครับพี่ยอดชายสวัสดีครับพี่น้ำอึ้งสวัสดีครับพี่มนตรีสวัสดีครับบารมีพ่อกวย สวัสดีครับพี่สุทธิพงศ์สวัสดีครับพี่เน่งสวัสดีครับพี่ช่างบ่าวสวัสดีครับพี่ปัญญาพี่ธีรวัฒน์พี่ไมตรีพี่สิงหราช พี่ณัฐพงศ์พี่ธนการพี่นารินทร์พี่ เจ อาร์ ที พี่วิรัตโพงามพี่บีพี่มนตรีพี่วราชคุณเมฆกจีพี่โอเมืองจันทร์พี่ธำรงกิ่งก้าเพชรแท้พี่สุรทินพี่สาครพี่ธนัยพงศ์ ครับอ่ะมา
ลูกพี่
หืม
ผาแม่งโดนเปลี่ยนจริงด้วย
ฮะ
โดนเปลี่ยนองค์จริงด้วย
จริงดิ
ใช่ ดีนะหยิบดูผมหยิบดูไม่งั้นแล้วเสร็จเลย ถ้างั้นต้องดูให้หมดเลยนะ
ก็ ฮะ
ถ้างั้นต้องดูให้หมดเลย
โอเคไม่เป็นไรครับก็ความผิดพลาดไม่ เป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีอะไรมากสวัสดีครับพี่หนุ่มนะพี่รัชนนท์ พี่บัญชา นะพี่เคนพี่ไพบูลย์ฟักแฝงนะครับวันนี้ผมมีงาน ยากมาอีกหนึ่งงาน นะครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมของ นี่ เอส เค Super Cup ใช่ไหม เนี่ยแฟนเพจสันขวานถ้าใครอยากจะมาพบกับ มหกรรมฟุตบอลดาราวันที่ยี่สิบหก มาร่วมกันได้ ดูบอลได้บุญ นี่ฮะดูบอลได้บุญนะครับก็ เดี๋ยวพบเจอกันแล้วก็ โอ้ ต้องบอกว่า ชีวิตนะ ใช้ง่ายจะตายถ้าเราใช้ นะ ด้วยการ แบ่งปันนะครับสวัสดีครับ อ่ะมาอาจารย์แบงค์ อ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนๆหน่อย สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ปาแมนนะนี่อันนี้เป็นงานยาก ครับ เพราะเหรียญเนี้ย ถ้าดูเผินๆ อ่า นี่เป็นเหรียญที่หยิบขึ้นมานะครับ ถ้าในความรู้สึกส่วนตัว ผมว่าเป็นเหรียญที่ดูยาก นะ มีโจทย์แรกตั้งแต่ตอนเข้าไลฟ์เลยเพราะว่ามีคนนำพระมาเหมาให้ชุดหนึ่งอ่า ซึ่งราคาที่เขาตีเหมามาสวัสดีครับน้องโอ๊ตวัฒนา เขาตีกล่องนี้มาเนี่ยก็อยู่ราวๆสองหมื่นกว่าบาท เปิดดูหน้าพระแล้วก็นะเปิดดูหน้าพระแล้วก็นี่น่าสนใจนะครับก็แต่มีเหรียญหนึ่งเนี่ยที่เป็นเหรียญที่ค่อนข้างเข้าใจยากแล้วก็เป็นโชคดีของแฟนเพจด้วยที่มีโจทย์ที่เข้าใจยากเข้ามาในไลฟ์สดวันนี้แต่อีกองค์หนึ่งไม่ถูก
ใช่เขาอาจจะติดสลับกันมาไม่เป็นไรติดต่อแล้ว
อ่านะครับก็ถ้าเกิดว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่แบบเข้าใจง่ายต้องผิวประมาณนี้ใช่ไหมโอหยิบเหรียญปีสองศูนย์ลมมันปูให้หน่อยอ่าถ้าเข้าใจง่ายคือต้องผิวประมาณนี้ใช่ไหมครับ
แบบนี้ผมว่าแท้ครับพี่อัดนครปฐม
สองศูนย์นะ
อ่ะก็ถ้าผิวประมาณเนี้ยจะเข้าใจง่ายผิวลมมันปู
มีพระดีราคาหลักร้อยไหมครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่
อ่า ได้ครับ
สวัสดีพี่โอคุณ
เดี๋ยวขอถาดเปล่าๆให้ไปสวัสดีครับพี่โอคุณถ้าเกิดว่าผิวแบบเนี้ยแบบเนี้ยจะเข้าใจง่ายคราวนี้เมื่อพระมีการถูกใช้หรือเอาไปล้างผิดประเภท อ่าเห็นไหม เมื่อมีการถูกใช้หรือเอาไปล้างเปลี่ยนเพศก็เป็นโจทย์ที่ ค่อนข้างยาก
ครับเป็นหมดเลย
นี่ นะก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยาก คราวนี้ในการจะทำให้ง่าย เราต้องมีภาพ เหรียญตอนที่ยังไม่ถูกเปลี่ยนแปลงสภาพ อ่าหรือว่านำเหรียญเนี้ย ไปล้าง เพราะว่าแบบเนี้ย เอาจริงไม่มีใครกล้าเช่านะ เห็นป่ะพระเครื่องเนี่ยมีแบบแท้ เข้าใจง่าย และโจทย์องค์เนี้ยเป็นแท้เข้าใจยาก อ่า แน่นอนครับเหรียญเนี้ย ถ้าคนที่มีภาพ เหรียญแบบ original ก็คือว่าเหรียญเป็นแอ่งกระทะ
อืม
ไม้ชี้ตำหนิไปไหนโอ วันนี้นะผมจะแบ่งปันพระเครื่องแบบ สะใจนักสะสม
ที่นี่รถแถวนู้นแหละผมไม่รู้เลย รถจะน่าจะแถวนู้นแหละ
อ่าอย่างเหรียญนี้นะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ยังพอเข้าใจได้ ก็คือว่า พื้นเหรียญเป็นแอ่งกระทะ
อืม
อ่าเนี่ยอย่างโรงงานเนี้ย นะ เค พี เอส ใช่ไหม
อืม
เขาแกะพื้นเหรียญน่าจะเป็นแอ่งกระทะ อย่างนี้พื้นเหรียญ ก็ยังถูกต้องคือเป็นแอ่งกระทะ เนี่ย รอยเจาะด้านหลังช่วยได้เยอะ อ่ะเราก็ไป search ถ้าใครไม่มีนะคุณก็ใช้ search เปรียบเทียบ เส้นรอบวงใน Google เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย ช่วยได้ครับ
ต้นไทยโน้ตก็มีเหรียญไง
มีไหม
มี
หยิบ
ลายทองโน้ตที่เก็บไว้ไม่ยอมขายอะ
หยิบมาสิลูก เนี่ยถ้าแบบเข้าใจง่ายอ่ะก็คือผิวเหรียญเป็น นะน้ำมันก๊าซแบบนี้ เห็นไหมแล้วด้านข้างในเหรียญเป็นแอ่งกระทะ นี่ โอ้แจ๋วแหววเลย
เค ที เอส โลหะกิจ
ครับ อ่ะขอแกะห่วงก่อน
หูสองชั้นแท้ครับอ่า
อ่า
โรงงานเดียวกับปูสี
ใช่ นี่ นะ เวลาเราพลิกเส้นรอบวง เขียนไหม ด้านนี้ ตรง นี่ อ่าด้านนี้ต่ำด้านนี้สูง โอเคเส้นรอบวงใช่ไหมเพื่อนๆ เนี่ยสำคัญคือการเปรียบเทียบเส้นรอบวง ถ้าออกจากช่องตัวตัดเดียวกัน เส้นรอบวงมันจะเท่ากัน โอเคนะ เมื่อเส้นรอบวง เนี่ยสังเกตที่แป้นหูจะเข้าใจง่ายกว่าตรงอื่น ใช่ โอเค นี่ไง นะครับเข้าใจได้ว่าเป็นเหรียญแท้
อืม
สภาพ นะถูกใช้มา เยอะพอสมควร
อืม
นะครับนี่ไง เห็นป่ะ อะไรที่เราใช้วิเคราะห์เหรียญที่ใช้ดูยากๆตำหนิคุณไม่ต้องไปดูเพราะมองไม่เห็น แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคือเหรียญมีความเป็นแอ่งกระทะ นะฮะสอง ขอบเรียบร้อย สามเส้นรอบวงเดียวกันโอเค นะต้องใช่ครับพี่ไก่นี่ไงเห็นป่ะ
เหรียญนี้แท้ครับคิดไว้แล้วว่าแท้กระไหลทองเปิดราคาไหมครับ
ไม่ได้ขายครับ
โอ้โห
นะปีหนึ่งแปดกระไหลทองก็จะเหมือนสงครามเกาหลีปูหลิวกระไหลทองอะนะ
หายาก
ก็จะหายากและมีน้อย พระหลวงพ่อเงินที่เป็นกระไหล จะมีน้อย ความสุขของผมก็คือ ยังมีพระไว้ได้ดูไว้ได้ครอบครอง
อืม
อะไรที่ผมแบ่งให้ได้ผมแบ่งให้เพื่อนๆในราคาที่ สมควรเหมาะสมจับต้องได้แน่นอน
แท้ดูง่ายทั้งคู่อ่า
อ่ะส่วนเหรียญนี้
เก็บมา
นี่ พอเราเจอเหรียญสภาพดูยากแบบเนี้ย เพื่อนๆคิดว่าสภาพแบบเนี้ยเราจะซื้อสักเท่าไหร่ อ่าโอ้เดี๋ยวขอท่าสวยๆให้ไปนะ
วันนี้ไม่เอาแล้ว
อ่าเมื่อเรารู้แล้วเส้นรอบวงเดียวกัน เป็นเหรียญสภาพถูกใช้มาสภาพนี้ ช่วยออกราคาหน่อยจะซื้อสักเท่าไหร่
ซื้อราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีพี่เด่นเมืองนนท์ครับ ก็ซื้อถูกลงกว่าเดิมจากราคาเดิม
เอาเป็นตัวเลขเลย
เอาเป็นตัวเลขเลยพี่
อ่ะขอยาดมหน่อยเพื่อนๆเอาเป็นตัวเลขเลย
สองพัน
เออเนี่ยเอาเป็นตัวเลขเลย
สามพันห้า ต้องดูครับว่าบล็อกสองขีดหรือเปล่า อืม
นะฮะโอ้สภาพแบบนี้คงหาสองไม่เจอแล้วล่ะพี่
มีไหม
สภาพถูกใช้แบบนี้คงจะหาไม่เจอแล้วล่ะ
ห้าร้อยสามพันสามพันห้า ผมซื้อพันกว่าบาทครับ
อ่ะนี่ไง นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เห็นก็คือ มีคนซื้อ สามพัน
อืม
มีคนซื้อห้าร้อย
อืม
มีคนซื้อ สองพัน
อืม
นะฮะ คุณคุณได้จำลองเหตุการณ์โมเมนต์เลยว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าของพระ อ่าคุณจะเลือกขายคนห้าร้อยหรือคนให้ สองพันห้าร้อย
วันห้าดีครับ
คนที่ใส่ตัวเลขมาซ้ำๆเนี่ย เราจะได้เก็บสถิติไง
อืม
ว่าพระสภาพเนี้ยคนส่วนมากซื้อเท่าไหร่
อืม
อ่าเราจะได้เก็บสถิติไง ว่าสถิติของคนที่เห็นพระแบบนี้เห็นไหม ว่าเขาใส่กันมาเท่าไหร่
สามพันสามพันห้าสองพันห้าคนขายบอกว่าพันเดียวก็เอาแล้วครับ
นะ
พันกว่าบาท
อ่า ต้องบอกว่าบางครั้งนะ ถ้าเกิดว่า เราซื้อเขาถูกเกินไปครั้งต่อไปเราจะซื้ออะไรเขาไม่ได้อีกเลยนะ
ไม่ขาย
เสียชื่อ
อืม
เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ผมชอบ สำหรับเหรียญแท้ดูยากสภาพเนี้ย สวยๆอยู่ประมาณ เก้าพัน ถึงหมื่น สภาพแบบเนี้ยเราเห็นแล้วตัวเลขใส่มาเนี่ย สองพันห้าร้อย สามพัน สองเป็นส่วนใหญ่ แสดงว่าถ้าเราซื้อต่ำกว่า สองพัน เราจะไปง่าย มียาดมไหมลูก อ่าแสดงว่าถ้าเราต่อไปถ้าต่อหลักร้อยเนี่ยเขาด่าเราอยู่แล้ว ไม่ได้พระด้วย เสียชื่อด้วย ใช่ไหม อ่ามันเป็นโมเมนต์ที่ว่าเซียนพระเนี่ย เวลาเขามีชื่อเสียง หรือเขาอยู่ในวงการพระได้เนี่ย มันอยู่ที่การออกตัวเลข เหมือนกันนะ อ่านี่นะครับ ถ้าคุณจะซื้อแขวน มากกว่า สองพันห้าร้อย ซื้อได้ นี่เพราะว่า นะ สภาพยังดี ถ้าลดเมื่อกี้มีของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า เก้าพัน ลดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามพัน แต่ถ้าซื้อขายไม่ได้อยากซื้อแขวน อ่าคุณฟังนะ แสดงว่าซื้อ สองพัน เนี่ย ไปง่าย อ่าซื้อ สองพัน เนี่ยยังมีคนกล้าให้ สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย คนซื้อ สองพันห้าร้อย ถ้ามีลูกค้าที่ศรัทธาเพราะเงินก็ขยับไป สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ได้ อ่าเห็นไหมครับ นี่บางคนบอกมีเคล็ดลับดูหูสองชั้น อ่ะ เนี่ยดังนั้นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายเหรียญนี้
อืม โอ้คนซื้อหลายราคา
คุณมี ตัวเลขในดวงใจได้หรือยัง คุณได้เห็นโมเมนต์ จริงๆเลยเขียนว่าพระหนึ่งองค์ มีคนซื้อ ออกตัวเลขมาเท่าไหร่บ้าง
ใช่ อ่าแบบที่อาจารย์บอกเลยครับหูสองชั้นเข้าใจง่าย โอ้ออกมาหลากหลายราคา
อ่ะเห็นไหม เนี่ยเราได้รู้ราคากลางพระเครื่องแล้ว อ่าถ้าเราต่อไป สองพัน เจ้าของให้เราก็ถือว่าโชคดี
อืม
ถ้าเราต่อห้าร้อยแบบเมื่อกี้อ่ะ
อืม
นะ ไม่ได้พระอาจจะเสียชื่อด้วย
ไหนอื่นอืม
อ่าถ้าเกิดคุณขยับซื้อ สองพันห้าร้อย นี่ นะถือว่า ซื้อชื่อเสียงเลย
อืม
ใครมีต้องนึกถึงคุณเลย
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย